Thailand Biennale นะครับก็จะเป็นการเอาผลงานเนี่ยมามาจัดวางแล้วก็มานำเสนอในรูปแบบใหม่นะครับก็จะเป็นการแยก คือแนวความคิดของนิทรรศการครั้งเนี้ย หรือว่า Thailand Biennale ครั้งนี้คือการเปิดโลกใช่ไหม Thailand Biennale นะครับก็คือ คอนเซปต์แนวความคิดก็คือการเปิดโลกนะครับของผมก็จะมีการ เปิดพระพุทธศาสนาเหมือนกันความศรัทธาความเชื่อนะครับผมเอางานผมมาเปิดเป็นเป็นห้ามิตินะครับว่า คนเรา คนชาวพุทธเนี่ยที่ถือบัตรประชาชนว่านับถือศาสนาพุทธเนี่ย ก็ถ้าได้มาชมงานของผมก็จะได้ ตรวจสอบงานตัวเองนะครับว่าตัวเองเนี่ยอยู่อยู่ในมิติไหนของการนับถือพระพุทธศาสนานะครับพระพุทธศาสนาเป็นเป็นศาสนาที่ค่อนข้างสำหรับผมอ่ะถือว่าเป็นอะไรที่สูงสุดแล้วก็ถือว่าพิเศษนะครับไม่ได้เป็นศาสนาที่ตายตัวนะครับมีการ มีการพัฒนาหรือว่ามีการเปลี่ยนเปลี่ยนในการที่จะนับถือนะครับคือศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาเดียวที่ องค์ศาสดาเนี่ยท้าว่า ไม่ต้องไม่ต้องนับถือก็ได้ถ้ายังไม่ไม่ได้พิสูจน์ว่าว่าดีจริงนะครับไม่ไม่ได้บังคับนะครับแล้วก็การนับถือพุทธศาสนาของผมนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีการพัฒนาการนะครับก็งานครั้งนี้ก็ จะถูกนำออกมานะครับโดยที่ ตามตามลักษณะงานของผมเหมือนกันที่สร้างสรรค์มาตลอดนะครับว่า มีความเชื่อต่างๆเกี่ยวกับทางมีพราหมณ์บ้างมีความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆจนไปถึงขั้น ที่ที่เรียกว่าศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นหลักของธรรมชาติเป็นการค้นพบ ธรรมชาตินะครับเป็นเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยค้นพบหลักหลักของธรรมชาติแล้วนำมา มาถ่ายทอดนะครับแล้วก็จนวาระสุดท้ายห้องสุดท้ายเนี่ย มันมันเหนือกว่าธรรมชาติแล้วมันเป็นเรื่องของของตัวเราเองเป็นจิตของเรา เป็นเป็นเรื่องของของตัวเราเองล้วนๆนะครับจริงๆแล้วพระพุทธศาสนาถ้าถ้าถ้าได้ศึกษาอย่างลึกซึ้งหรือว่า ได้ได้ศึกษาอย่างอย่างอย่างลึกซึ้งเนี่ยก็จะได้เห็นเห็นตั้งแต่ ความเชื่อความศรัทธานะจนไปถึงขั้นขั้นหลุดพ้นจากจากความทุกข์นะครับก็คือการที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ก็คือหลุดพ้น ด้วยจิตใจของเราเองตัวเราเองนะที่จะทำให้เราหลุดพ้นได้ไม่มีใครสามารถทำให้เรา ไปถึงตรงนั้นได้นอกนอกจากตัวเราเองนะงานของผมก็จะแบ่งเป็นห้องๆนะที่ให้คนได้ ได้ได้ได้มาสัมผัสนะแต่ละห้องแล้วก็ได้มีการ ตั้งคำถามกับตัวเองนะครับมองมองงานแล้วก็มองตัวเองก็สัมผัสแต่ละห้องแล้วก็ ให้ทุกคนตั้งคำถามแล้วก็ตอบตัวเองว่าคุณอยู่ห้องไหน ทุกคนผมผมตั้งใจไว้ว่าถ้าคนที่นับถือพระพุทธศาสนาหรือว่าไม่ได้นับถือก็แล้วแต่ที่มองมองพุทธศาสนาเข้ามาเนี่ยก็จะได้รู้หรือว่าจะได้ สัมผัสว่าคุณอยู่อยู่มิติไหนของของพระพุทธศาสนาที่ที่ผมได้นำเสนอออกมาในในผลงานของผมแต่ละห้องนะครับโดยงานของผมแบ่งเป็นห้าห้องครับ
อาจารย์พูดถึงศิลปินที่มาทำงานร่วมกับอาจารย์ที่เป็นเรื่องกลิ่นนะฮะ
ก็จริงๆเอ๊ะผมจำชื่อศิลปินไม่ได้เนาะก็ก็คุณอังกฤษก็นำเสนอจริงๆผมผมมีคิดอยู่ตั้งแต่แรกแล้วว่าผมจะใช้กลิ่นเข้ามาประกอบงานของผมนะครับก็จะมีการใช้กลิ่นธูปแบบกลิ่นดอกไม้บ้างอะไรบ้างแต่ดูแล้วมันน่าจะไม่ไม่เสถียรนะครับ พอดีคุณอังกฤษโทรมาหาผมบอกว่ามีศิลปินท่านหนึ่งที่ท่านทำเรื่องกลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยสังเคราะห์กลิ่นและสามารถ เสียบปลั๊กแล้วก็ทำให้มันมันมีกลิ่นออกมานะครับผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่ที่พอดีมากที่มันตอบโจทย์ผมมากว่าผมก็กำลังวิตกอยู่ว่าถ้าผมใช้กลิ่นที่มันเป็นธรรมชาติกลิ่นธูปกลิ่นดอกไม้ต่างๆที่ ที่ที่นำมา จัดเซตขึ้นเองเนี่ยมันมันน่าจะ ไม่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 เสถียรเหมือนกันทุกวันครับบางวันดอกเหี่ยวบ้างดอกอะไรบ้างมันก็อาจจะไม่มีกลิ่นอะไรเงี้ยจุดธูปอะไรต่างๆถ้าเราไม่ได้ไปจุดอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะ ทำให้กลิ่นนี้มันไม่ไม่เหมือนเดิมนะครับก็ พอดีมีศิลปินที่ทำเกี่ยวกับกลิ่นเนี่ยมา มาขอร่วมงานก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่ ที่สุดยอดเลยที่ทำให้งานผมเนี่ยสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับว่างานของผมเนี่ยก็นอกจากภาพ ที่เห็นนะฮะสัมผัสด้วยตาจมูกเวลาไปนั่งแต่ละห้องก็จะสัมผัสด้วยกลิ่นเหมือนกันว่าแต่ละกลิ่นแต่ละห้องเนี่ย จากความเชื่อความนับถือแบบศรัทธาแบบพลังศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆจนถึงขั้นบรรลุ บรรลุ หลุดพ้นความทุกข์ปล่อยวางทุกอย่างไม่มีอะไรเลยจนห้องสุดท้ายนี่เป็นห้องว่างเปล่าเป็นห้องที่ไม่ไม่มีอะไรเลยนะครับก็จะมีกลิ่นแต่ละกลิ่นเนี่ยเดี๋ยวผมก็คงต้องไปคุยกับกับศิลปินเจ้าของคนที่ทำกลิ่นนะก็ก็ก็จะมาวางว่า ห้องนี้ควรจะมีกลิ่นแบบไหนห้องนี้ควรจะมีกลิ่นแบบไหนก็ก็จะมีการพูดคุยกันก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ ของการนำเสนองานของผมนะนอกจากปกติเนี่ยเท่าที่ทำมานี่ก็คือมีแต่ มีแต่รูปนะครับรูปที่มองสัมผัสด้วยตาแต่ครั้งนี้จะมีกลิ่นครับบางห้องก็จะมีเสียงเสียงที่เกิดจากธรรมชาติที่ที่จะมีการเสียงเซียมซีบ้างหรือว่าเปิดบทสวดบ้างบางห้องนะครับก็ก็จะมีทั้งเสียงทั้งกลิ่นแล้วก็ทั้งทั้งรูปรสกลิ่นนะครับ เสียงนะครับรูปกลิ่นเสียงก็จะมาจะมาครบทั้งหมดถือว่าเป็นครั้งสำคัญของผมนะที่มีโอกาสได้ร่วมงานระดับนานาชาตินะครับครั้งแรกของผมแล้วก็ เป็นมิติใหม่ของงานของผมจริงๆนะครับที่อยากให้ทุกคนไปชม สถานที่จริงนะครับเพราะว่า พองานมีกลิ่นมีเสียงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ โดยเฉพาะกลิ่นเนี่ยไม่สามารถที่จะ ได้สัมผัสได้จากจากภาพหรือว่าจากจากสื่ออย่างอื่นเลยนอกจากไปสัมผัสจากงานจริงนะครับคืองานของผมนี่จะครบรสแล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับต้อง อยากให้ไปชมนะไปชมงานของผมนะที่ ที่ตั้งใจทำอย่างสุดตัวนะครับเป็นการรวบรวมงานของผมที่มีทั้งหมดทำมาทั้งหมดนะครับทั้งจิตรกรรมประติมากรรมขนาดใหญ่ผมก็จะขนมาไว้ที่ ที่ที่ไร่เชิญตะวันนะครับก็จะมีการเซตหรือว่าจัดแต่ละห้องที่ที่มันหลากหลายแตกต่างให้ทุกคนได้ได้เห็นและได้สัมผัสจริงๆว่า ว่ามิติของคุณเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหรือว่าหรือว่าสิ่งที่คุณนับถืออยู่คุณอยู่ในห่วงไหนแล้วก็คิดว่างานนี้จะได้ จะได้สัมผัสหรือว่าจะได้ จะได้เสพงานของผมอย่างอย่างหลายมิติจริงๆครับในในครั้งนี้ครับ ถือว่าเชียงรายเบนนาเล่หรือว่าไทยแลนด์เบนนาเล่ครั้งนี้เป็นครั้งเป็นงานครั้งสำคัญนะครับ การที่จะมีงานเบนนาเล่ขึ้นที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย ผมเชื่อว่า อีกสามปีข้างหน้าหรือต่อไปเนี่ย ทางกระทรวงก็ต้องประกาศเมืองศิลปะอีกต่อไปแล้วก็จะคงจะเวียนเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพต่อๆกันไปนะครับเบนาเล่มีสองปีครั้งนะครับ จังหวัดในประเทศไทยมีเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าจังหวัด ผมคิดว่าไม่คงไม่มีจังหวัดไหนที่ได้รับโอกาสให้เป็นเจ้าภาพแล้วปฏิเสธผมเชื่อว่าทั้งเจ็ดสิบกว่าจังหวัดเนี่ยถ้าได้รับโอกาสก็ต้องเป็นเจ้าภาพแล้วลองคิดกันง่ายๆนะครับเล่นๆว่า กว่าจะเวียนมาจังหวัดเชียงรายอีกครั้งเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีตอนนั้นคงไม่มีชีวิตอยู่แล้วอันนี้เป็นโอกาสผมคิดว่าเป็นโอกาสเดียวในชีวิตเลยที่เราจะได้ได้ทำงานศิลปะ ไทยแลนด์เบเนเล่หรือว่าทำงานศิลปะแบบนี้ในที่จังหวัดของตัวเองแล้วก็มีโอกาสทำงานระดับนานาชาติกับศิลปินระดับโลกนะที่มา มาทำงานที่จังหวัดเชียงรายนะครับผมคิดว่าทุกคน ไม่ควรพลาดที่จะมาชมแล้วก็ศิลปินเชียงรายทุกคนทุ่มเทกันอย่างสุดกำลังอย่างสุดแรงสุดฝีมือนะครับทุก รวบรวมมีอะไรต่างๆไม่มีกั๊กครับงานนี้คือทุ่มกันสุดตัวนะครับพร้อมที่จะทำโดยไม่ได้คิดว่างบประมาณมันได้เท่าไหร่หรือว่าอะไรต่างๆทุกงานรับรองว่าถ้าท่านมาดูแล้วจะได้เห็นความตั้งใจและความจริงจังของ ของศิลปินเชียงรายนะครับเพราะอันนี้คือ ผมคิดว่าเป็นโอกาสเดียวของศิลปินเชียงรายที่โชคดีมากนะครับที่เกิดในยุคนี้หรือว่าพศนี้ที่ เวลาที่เบนาเล่มาที่จังหวัดเชียงรายพอดีนะครับถ้าผ่านพ้นไปเนี่ยอย่างต่ำผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบปีครับถึงจะมาอีกครั้งตอนนั้นเราก็คงไม่มีชีวิตที่จะอยู่ได้ดูได้ได้ทำอะไรแล้วนะครับถือว่าเป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้ ร่วมงานหรือว่าได้เห็น งานสำคัญแบบนี้นะครับที่มันเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงราย
ขอบคุณครับสุดยอดอาจารย์
ครับครับครับ
Thailand Biennale เชียงราย งานศิลปะร่วมสมัยระดับโลกในประเทศไทย ด้วยผลงานร่วมแสดงของศิลปินไทย และศิลปินระดับโลกจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดโลกการตื่นรู้แห่งศิลปะอย่างไร้พรมแดน Thailand Biennale เชียงราย